ถ้าก็ได้ห้าสิบเอาเติมอีกร้อยห้าสิบเอา
ป้า
อ่าเป็นสองร้อย
คือแม่นางมวยนี่แค่คิดก็ยังน้ำตาอยากออกแบบชีวิตตัวเองมันดิ้นรนหลายนะแบบเมื่อยคิดไปคิดมาก็
อืม อืม โดยโดยโดย อืม
บางเทื่อก็ออกเองก็มีแบบ
โดย
มันบ่รู้เมื่อว่า
แม่นคือเก่า
ฮ้อนเนาะ คือเก่าคือเดิม อืมย่ายุกย่าพี่เบิดแล้วบ่
แม่น มีแต่พยายามมาจูดถ่านแล้วไปนอนอยู่พู้น
อ๋อเวลาให้ทานไปนอนพุ่นเนาะโอ้ยสร้างรถสร้างแอร์บัดมาเฮ็ดเทื่อในห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะหาทางสร้างเด้อเอ็มร้อยเอาฝากเนาะเมื่อกี้หาทางคนเจ้าแล้วทางนั้นเนาะ อ่า ต้นมะโตก็ดีได้นี่เนาะเอาไว้เพิ่น
ใจหลายเด้อ
ซื้อนมให้ลูกเด้อ อ่า อ่าที่โน่พี่น้อง ลงไป เปิดภาพให้พี่น้องเบิ่งบาดนี่เนาะสู้เจินเทิน เพื่อนน้องโมพี่น้องเอ้ยคักหลาย แม่ลูกอ่อน อ่า สวยงาม แอมด้วยไม้เชื้อราพี่น้องเอ้ย บานประตู เฮ็ดด้วยกระจกหรือว่าแวนเนาะ อ่าสูงเจินเทินเย็นอยู่เด้แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นตาอยู่อยู่ใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพิ่นกันเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกับช่อง YouTube ป่าบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยถือโอกาสมาอัปเดตเฮือนซันลั่นแป้นเยี่ยมยามน้องโม แม่ห้าง ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็มาถ่ายทำให้พี่น้องแล้วก็ให้ทั้งแม่ วันไซเนาะที่เพิ่นได้สมทบงบประมาณ ให้กับครอบครัวน้องหมูเพิ่นเนาะรวมทำบุญนำสร้างบ้านเฮือนซ่านให้น้องหมู อ่าครอบครัวแม่ลูกอ่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องขอบุญขอบุญขอบคุณเนาะทั้งแม่วันไซจากต่างประเทศหลายๆเด้อจาก จากฮอลลีวูดพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ <laughs> พอผิดกกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า บ่บุญก็ของบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอโทษขออภัยนำแม่เพิ่นหลายๆฮอลลีวูดบ่พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนั้นแหละอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก็ ยังบ่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะมันแดดมันร้อนพี่น้องเอ้ยพาลูกพาเต้าพี่ อ่ามาสนห่มสนเงาอยู่กก กกแต่บ่ โอ้แม่น จะแม่นกกหยังพี่น้องเอ้ย ฮะ กกเข่งเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยร้อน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  มาเยี่ยมมายามก่อนเนาะ ทางน้องโม
สบายดี
โอ้สบายดี โอ้บางระจัน วันเพ็ญ อืม บ่นาง <laughs> ใช้สินตัวนี้แห่งคือเนาะสอดเตียวนี่แม่นแท้ๆพี่น้องเอ้ยอ่าน้องโมเพิ่นนี่ <laughs> เป็นไงอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
เคลื่อนชาติลานแป้ไปฮอดขั้นตอนใดล่ะกำลังแอมผาบ่
โดย
อืมอ่ามื้อนี้สร้างเพิ่นคือบ่เฮ็ดมื้อนี้
ไม่เราก็มา
ไม่เบิดบ่อืมไม่ใช่ลาเบิดก็เฮาก็มามื้ออื่นบ่ได้เนาะยังไงกินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้อง
ยัง ลืมกินซ้ำ
ยังอยู่ ลืมกินโอ้ลืมมากินข้าวบาดนี่ใครดอกยังหุ่นยังได้อยู่ <laughs> เนาะอืมได้ยังกินล่ะ
ป้องป้าบ่เตียง
พงปลาบ่เตียงอืมเอาท่านนะครับพี่น้องเลยสมัครคักแค้นอยู่
บัว เป็นไอ
หันวัดเป็นไอแล้วมันไข่เนาะสวัสดีลุงเฮิม
โดยเอ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดย
ลูก
ฮู้สนหมสนเงามียังนะ
อ๋อเป็นหยังน่ะ
ลูกนก
เอ้า
อ๋อ
มาแต่ไสเฮ้ยนั่นน่ะ
ตกไม่เทิงนี่บ่
เออ
ใช่อ๋อ
ตายเลี้ยงลูกผู้เดียวยังบ่พอสิได้เลี้ยงลูกลูกลูกมาเลี้ยงอีกบาดนี้
อ่า อืมแม่มันไปใช้อันนี้
เนาะ
ตกลงมาเทิงนี่มาจากหนุ่มโม
เป็นแม่อยู่ดอกลุงว่ะ
อย่าได้
โอ้ยแม่แม่เนาะห้องเจ็บเจ็บอยู่ฮะนี่นี่หันหัน
แม่นแหละแม่นแหละแม่มันแหละนั่นเนาะ
อ่า
ห้องหาลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยลูกผัดผักจากการมาหาหนุ่มโมหาเสียงเดียวกันโลดนี่หันโอ้ยหมูมันอยู่พุ่นหันฮะตกไม้เทิงพุ่นหมูเอ้ย
ดีแต่ลุงเหิมบ่เหยียบ
เนาะอยู่ที่ลุง
มันเหยียบมันเรียบร้อยแล้วนะ
ลุ งเฮิมเยี่ยมเรียบร้อยโลดนี่อืมฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยหันเอายังกันนะ
ยัน
เราย่านบ่ไปแกล้งลูกโอ้ยโอ้ยใส่หัวคักอืมอืมอืมอ่ะอึสะ <laughs> บ่ได้ต้มมักสลีขายบ่น้อง
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ใส่งานแล้วบ่หมอที่บ่าวซื้อมาให้
โดย
อืมไปซื้อมักสลีซื้อตลาดไปแล้วเนาะมาต้มเนาะอืมคิดว่าจะมาซื้อมักสลีซอยได้มานี่ยังอยู่เนาะอืมนั่น
มื้ออื่น
เอามื้อนี้ก็พี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะมาเยี่ยมมายามน้องโมเนาะอัปเดตให้ทั้งพี่ทั้งน้องเบิ่งแล้วก็ อ่าทั้งแม่ใจดีเพิ่นเนาะสิได้สมทบมาพี่น้องเอ้ยถือว่ามาบัดนี้ขึ้นโครงหลังคา มุงเนาะแอ้ม ยังแต่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าไม้ยังบ่พอทั้งบ่เสียงกำลังซื้อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พุ่นละสิไปทางเฮือนแม่น้องมวยพุ่นละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ผู้เยี่ยมยามเนาะ แต่หลังคาเฮือนเนาะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกัน พอดีถือโอกาสมาทางนี้พอดีทางโรงเรียนเพิ่นก็ อ่ามาหาซื้อเครื่องซื้อของเนาะให้ทาง บ้านไอ้เพ็ญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นบ่ขึ้นเอิ้น
วันพุธว่าซั่นเนาะ
บ่แม่นวันพฤหัส
พฤหัสบ่
วันพฤหัสหาได้เด้อน้องเด้อ
หั่น
โดย
วันพฤหัสเนาะ
วันพฤหัสวันที่หนึ่งนี่นั่นล่ะ
อืม
มื้อนี้วันจันทร์เนาะอีกสามมื้ออีกสามมื้อ
โดยโดยโดย
อ๋อคันผู้ใดอยากชิมฝีมือกระปุ้นลุงเนี่ยนะ
อ่า
ต้องอย่าพลาดพี่น้องเลย
เนาะ
โดย
แซ่บ
แซ่บ
รู้เรื่องเลย
ดูเรื่องได้แล้ว
<laughs> ไปเด้อน้องโมเด้อ
โดย
อ่าวันพฤหัสนี่เนาะ ต้องเฮิมปัญหาขึ้นเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพิ่น อืมเตรียมรถมักสลีเจ้าไปขายอยู่หันบ่ดีเบิด เด้อ ต้มไปถ่ารถ วันพฤหัสเตรียมไว้หลายรถ ขายมักสลีพร้อมไปผูกแขนพร้อมมีเงินผูกแขนอีก ขายมักสลีได้ให้ลุงเฮิมซื้อซอยเลย
โดย ไปแน่ข่อยเนาะ
เฮ้ยเอาเอาสาวพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามน้องโมเด้อน้องโมเด้อมานี่เด้อเนาะ
ว่าได้หลายอย่างแล้ว
โดย
อ่าบนนี้ของฝากของตอนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาบ่ได้ซื้อหยังเข้ามาเนาะ มีแต่ม่วงแหละนี่เนาะ
โดย
เพิ่งเอาม่วงให้ก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหมือนเขาก็ม่วง
บินบินบิน
ฮะ เคยกินบ่ม่วงกัน
ไปกิน
ขอกินกับข้าวเด้อ
โดย
เออโดยโดยเอาไว้ อืมฟ้าชามื้อหน้าอาจสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อสู้ๆเนาะ
โดย
ต้มหมกสลีขายคือเก่า <laughs> ไปก่อนสบายดี
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องพักเบรกก่อนเดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทางเฮือนแม่น้องมวยเพิ่นเห็นสร้างมาลูกคั่วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บินบิน บิน
อ่า อ๋อพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้ก็ฮ้อนคือเก่าคือเดิมเนาะ โอ้ยมาหาน้องหมวยคน สวย เอ้าน้องหมวยก็เฒ่าไว้แท้เอ้าบ่แม่น
โดยสบายดีเด้อ
<laughs> แม่น้องหมวยบ่ใช่ <laughs>
โดย
บ่แม่นพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะแม่น้องหมวย
โดย
อ่านี่ข้าวกับหยัง
หน่อไม้
คือบ่ใส่ถ้วย
อืม
ถ้วยบ่มีบ่
<laughs>
อ้าว บ่ใส่ถ้วยแต่หยังก็ว่า
ง่าย
ง่ายง่ายง่ายโพด
ๆโดย
เออมื้อหน้าเอาถ้วยมาเด้อ
โดยมีอยู่ถ้วยแต่ว่ามันแดดยังไม่เป็นล่าง
อืม นั่น มื้อไม่สร้างกินก็ใส่ถ้วยใส่หยังเด้อเนาะ
โดยสร้างกินแล้วแม่น้ำมวยยังแซ่ไว้อยู่
โอ้ให้แต่ว่าให้สร้างใส่ถ้วยอยู่เนาะ
โดยสร้างกินแล้วเขากินน้ำหลังเขาสิ
อืม โดยโดย กินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วสิเก็บมากินไว้มื้อแลง
เอาอิ่มไว้แท้ยังบ่ได้กินน้ำอยู่
<laughs> ยันมาบุญถึงกินปลาแดก
อ๋อแห้งหมักแล้วปลาแดกเนาะ
<laughs> โดย
เออใช้น้องมัวไปทางไหนล่ะ
ขโมยไปโรงเรียนแล้ว
อ๋อน้องมัวไปเฮียน
โดย
มาแรงคนมาพี่บ่
มามาแลงนี่อาจสิบ่ได้มาพี่
อืมเพิ่นไปโรงเรียนนี่กินข้าวอยู่พุ่นบ่
มากินข้าวเฮือน
อืม
เว้นนี่มาน้องมุ้ยแม่เมื่อส่งของกินให้
มานำหมู่บ่
โดย
อืม
บางเทื่อเฮามาพี่ก็เมื่อบ่ทันแน่ก็เลยแบบโทรบอกให้น้องเพิ่นมานำหมู่ก่อน
โดย
บ่มีแล้วก็แล่นเมื่อแล่นมาคือเก่าบ่บุญเด้ย
อืม โดย
โรงเรียนก็ มื้อใดมีหมู่ก็กินข้าวมื้อใดหมู่มื้อเบิดก็บ่ได้กินคือเก่า
โดย ช่างว่าแท้เนาะ
<laughs> บ่อยากยิ้มย้านน้ำลายติดแข้ว
อ่าปาดโธ่มาบัดนี้เนาะทีมงานสร้าง สร้างรถสร้างแอร์บ่
โดย
มาเฮ็ด อ่าก่อ ห้องเนาะ หรือว่า เริ่มก่อเรือนให้น้อง มวยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่างบประมาณทางสะบุญบรรณาเนาะ
โดย
อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางสะบุญบรรณา
โดย
บานประตูก็มีแล้ววงกบก็มีแล้ว
โดยบ้าน
ครบหมดทุกอย่างแล้ว
บ้านประตูก็ทางบ่าวเตียงวงกบก็ทางแม่บุญ
อืม โดย
แม่ ทางพ่อใหญ่บุญแหน่ช่วยเข้ามาหลายๆท่านโดย
อืม โดยโอ้ดีมุกดีใจนำหลายๆเนาะ
โดย
เออ
แม่นำมวยก็ขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนมาบุญเด้ย
โดย
คันผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยก็ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดอนาคตก็ยังบ่รู้เลยนี่ก็
อืม แม่นแล้ว
ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนโดย
โดย อ่าดีใจนำหลายๆเนาะ
โดย
มื้อนี้ทางสะบุญมันมาแล้วบ่
โดยเพิ่นมาเพิ่นก็มอบหมี่กับไข่ให้น้องหมวย
อืม
เพิ่นออกเมือแล้ว
โดยโดยโดย มื้อนี้บุญก็ถือโอกาสมาเยี่ยมมายามทางนี้เลยเนาะ
โดย
หาซื้อเอ็มร้อยมาฝากสร้างเพิ่นอยู่พี่น้องเห็นสร้างเพิ่น อ่าจักร้อยแล้วมื้อนี้สร้างจักร้อยแล้วมื้อนี้
ก็ได้ร้อยเดียว
ทางได้ร้อยเดียวบ่เอาเติมให้
มันก็ได้ห้าสิบมันก็ได้ห้าสิบ
ทางได้ห้าสิบเอาเติมอีกร้อยห้าสิบเอา
ป้าบุญ
อ่าเป็นสองร้อย
จากทางเหนื่อยว่าแมลงนี่
เนาะ
อ่าขอบคุณขอบใจหลาย
โดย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 เติมพลังพี่น้องเอ้ย อ่าที่สร้างสร้างใช้หัวหน้าสร้างเขาไปใช้เบิดซะ
ๆไปทางนั้นผู้ท้องน้ำทางนั้น
โอ้ยใส่หัวหน้าไปขุดห้องน้ำบ่
ผู้ท้องน้ำ
โดย อ๋อของไผอะนะ
เป็นห้องน้ำ
อ๋อเฮือนสาวน้ำฝนบ่ อืม พี่พี่น้องเอ้ยเสียจักห้องอันนี้แม่น้องมวย
เฮ็ดสองห้องนอนโดยแล้วก็เรือนครัวห้องน้ำ
สองห้องนอน
โดยมีห้องน้องหมวยและห้องแม่
อันนี้ห้องแม่อยู่นี่
ห้องลูก
ห้องแม่อยู่พุ่น
โดยของแม่อยู่หลังห้องน้ำพู้นแหละ
เราห้องครัวห้องน้าอยู่พุ่นเนาะ
โดย
จะได้พอมาอยู่เด้ไม่ยาก
อ้าว
อืม
ห้องพ่อได้จ้ะ
บ่มี
อืม
พออยู่ก็แม่
ห้องพ่ออยู่กับแม่เนาะ เอ่อ
โดย
สร้างคนไปเฮ็ดจักคนอยู่ผู้
สอง
สองคนบ่สร้างรถสร้างเอบ่ ไอ้น้องบ่
บ่ยอด
ครับทางยอด
เออ
แบกไม้ไป
อืม
โอเค
เอาเอาดีมุกดีใจนำพี่น้องเนาะโดนๆมายามเทื่อนึงกับ อ่ามีการเคลื่อนไหวเนาะ ในเดือนในซาน บ่เกินเดือนนี่แหละนี่เนาะก็แล้วแหละ
อืม
อืมสุดท้ายก็มีนหมู่แล้วเจ้าเนาะ
โดย
ดีใจนำหลาย
โดย
ใช้น้องหมวยเพิ่นเอ้ยบุญเพิ่นแต่งเพลงมาให้ห้องแล้วบ่
ได้ยินเพิ่นว่าว่าบ่าวเตียงโทรหาว่ามื้อแลงสิเข้าไป
อืม ร้องเพลง
โดยก็บ่รู้เพิ่นแต่งเพลงอิหยังว่ะ
เลย
บ่าวเตียงถามว่าพี่บ่บ่มีแต่แม่
อืม เลยเลยเลย เอาจะได้ก็สู้ๆเด้อ
โดย
มาเยี่ยมมายามโอ้บ่เห็นน้องหมวยซ้ำพี่น้องเอ้ยมา เว้นพวก อ่าวันนี้เพลงมาฝากเพลงมาแต่บ้านน้าแพกผู้ใด
โดย
เมือง อ่าอาจสะพังทอง อ่าเพิ่นเขตแต่งก่อนลำหมวยเอ้ยหมวยเอ้ยหมวยนั้นมาฮอดแล้วนะ
ฟังเสียงก็เนาะ อันฟังเสียงน้ำตาก็สิไหลอะเนาะ
เสียงแก้วๆอยู่อาโพนสิมนะ
ก็เซินสิเห็นลูกร้องแต่ว่าแม่สิไห้อยู่บ่จักแล้วเนาะ
อืม
แบบคิดค่อยมันเข้ากับ
โอ้เสียงต้นฉบับทั้งอาจารย์เพิ่นแต่งเพลงโอ้ยฟังเมื่อวานนี่ข้อยก็จนขนลุก
เข้ากับชีวิต บ่ได้ว่าบุญเอ้ย
เล่าชีวิตของน้องหมวย
เข้ากับชีวิตนี้ไห้ได้คือแม่นางมวยนี่แค่คิดก็ยังน้ำตาอยากออกแบบชีวิตตัวเองมันดิ้นรนหลายนะแบบ
อืม อืม โดยโดยโดย
เมื่อยคิดไปคิดมาก็
อืม
บางเทื่อก็ออกเองก็มีแบบ
โดย
ซ่อมซ่อมแต่เงินใหม่ว่าซั่น
มันบ่รู้เมื่อว่า เราบ่คิดว่ามันออกยามใดดอกน้ำตานะบ่บุญเดะ
อืม โดยโดยโดย
เราบ่รู้แบบถ้าได้ยินลูกร้องอาจจะว่าสิไห้ก็บ่รู้แหน่
อ่า เนาะลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
โดยแบบ
ขอให้น้องหมวยเพิ่นออกเทปออกดังๆเด้อเนาะชื่อมีชื่อเสียง
มันตำใจ โด ยสา
พอได้เป็นนักร้องดังมีเงินมีคำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ธุโดย พอได้เบิ่งแม่โดย
อ่าโดยโดยหาซะมื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่อยู่ดีมีแฮง เนาะมื้อหน้าจะมาให้น้องหมวยร้องเพลงให้ฟังใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าดีใจนำดีใจนำมีสร้างกันมาเฮ็ดเฮือนแหละเนาะสร้างเนาะ
ขอบใจขอบใจ
โด ยเอาเอาสร้างบ่รบกวนแล้วให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้สร้างก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ พี่ หากก็บ่ไปบ่ไสบ่ได้ได้พี่น้องก็ต้องมาหา ทั้งน้องเอ้าระวังถึงน้ำมันจับเด้อ เออ เออเนาะ พอผมแท้งลูกกับผมท้อง มาลบแดดอยู่นี่เนาะมันร้อนเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทั้ง อ่าอาจารย์ผัดเฮาเนาะ
สบายดีบ่าวบุญ
สบายดีบ่าวผัดเนาะอ่าเป็นไรอยู่ดีไม่แห้งบ่
ฮ้อนบ่บุญเลย โดยอยู่ดีมีแฮงคือเก่า
อืมฮ้อนเนาะ คือเก่าคือเดิม
โดย
อืมย่ายุกย่าพี่เบิดแล้วบ่
แม่นมีแต่พยายามมาจูดถ่านแล้วไปนอนอยู่พุ่น
อ๋อเวลาให้ทานไปนอนอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
มาแล้ว
อืมดีมุกดีใจนำพี่น้องกันเนาะ ตั้งแต่ต้น จนจบ
โดย
ติดตามบ่าวผัดมาก็เกี่ยวข้าว อ่ารับจ้างเนาะ
แม่น
สืบต่อมาก็จนได้เฮือนหลังหนึ่งพี่น้องกันเนาะ
โดย
อ่ามีมุกดีใจนำหลายๆอืม <laughs> เอ้ยแบะ เอ้ยบ่ได้ซื้อหยังมาฝากซ้ำมื้อนี้เนาะ
บ่เป็นหยังนะลูก
อ่าแวะเยี่ยมยามเบิ่งมื้อหน้าเด้อ
ใจเด้อ โดย
พี่น้องเอ้ยเอ้ยใช้แม่ได้จ้ะครู เนาะ <laughs> สองตายายเนาะมันมาเฮือนนอนเฮือนใหม่ <laughs> เออเนาะ
โดย
ยังบ่ได้พันยังบ่ตัวผมยังบ่ได้บ่
อ่ายังบ่ยังบ่ได้ฟันบ่
ยังบ่ได้บ่ได้ บ่ได้เอาบุญ
อืม
พันกับพันจบพันดีอยู่
โดย
พันแล้วก็บอกให้ได้
อืม
กินน้ำบ่ลูก
ใกล้แล้ววันวันที่หนึ่งวันหมื่นมื้อนี่เนาะ หาเลขไทยได้พี่น้องเอ้ย อืม ก็ได้ซื้อ หาถือรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทนี่โธ่เนาะ มีทาสีให้เลยนี่ ยังบ่ได้มีงบเข้ามาทาสีบ่
นี่ช่วงนี้ยังเลยบอกบุญ
ยังอยู่เนาะ
แม่น
อืม มีแต่เผาถ่านแล้วเสมอกันเนาะ
แม่นเผาถ่านตัดกองแล้วแต่ยังบ่พอ
โดยโดยโดย
ยังประมาณอีกสามล้อ
อืม
สิพอ
<laughs> เอาเอาสู้ๆต่อไปเนาะเพียงแต่มันแดดเนาะ
แม่น
โดยโดยเอาแต่เมื่อหน้ามาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
โดยไปก่อนสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวพัดเนาะอ่าอยู่เฮือนอยู่ซานบังแดดก่อนพี่น้องเอ้ยลบแดดก่อน อ่า อยู่ผู้ใจลายพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กะ มื้อนี้ยังซื้อมาฝากมาต้อนมาซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะมา อ่าเฮือมาจะมาเฮือนอีเพิ่นแล้วก็ที่ว่าลงเฮิมผู้ใดเข้ามาทางนี้ก็เลย มาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่จะเอาเอ็มร้อยไปให้สร้างมันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเพราะว่ามีเอ็มร้อยติดมารถไปให้เพิ่นก่อน ทาง เอ่อ หัวหน้าสร้างรถสร้างแอร์เพิ่นเนาะไปเฮ็ดห้องน้ำให้เฮือนแม่ปุ้งว่าซั่นเนาะ หรือว่าสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย สี่ สี่สิบองศามาหา อ่าแข่งฝนก่อนคือสิบ่ฮ้อนดอกเนาะ แถวนี้คือสิฝนหลายอยู่ เออสบายดีสร้าง
โอ้ยสบายดี
เอ่อ
ทางนี้ว่าฝนฮ้อน
ฮะ
บนทางนี้ฝนฮ้อนน่ะ
ฝนฮ้อนบ่ โอ้ยเนาะ
ลมก็ฮ้อนฝนก็ฮ้อน
ฝนน้ำฮ้อน เออกำลังเฮ็ดหยังในห้องน้ำบ่ โอ
ฝนกับฝ้นฮ้อนทั้งนี้ก็เลย
โดยโดยโดย
ทั้งสร้างว่ากำลังต้องการอันพลังพอดีแล้ว
ใช้ของมาบางแดดซื้อได้นี่ <laughs> ยืนให้ว่าจักเทื่อนี่ <laughs> เออเครียดแล้วเนาะ สร้างรถสร้างแอร์บัดมาเฮ็ดเทื่อในห้องน้ำพี่น้องเลยเนาะหาทางสร้างได้เอ็มร้อยมาฝากเนาะเมื่อกี้หาทางคนเจ้าแล้วทางนั้นเนาะ อ่า
หลาย
มาแล้วไปฮอดยีไปเยี่ยมอ่า แม่ปุ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะ ใช่ ทางเขา <laughs> โอ้ยเขาทางนี้ได้ได้นี่ โอ้ย ตายตายผมมีจงทางข้างๆเลยโอ้ยปุ่งนี่พี่น้องเลย อ่า เพิ่นอ้อมเบิดแล้วเนาะทางเขาทางพุ่นหน้าบ้านพุ่นมาซะ อ่า นี่ทางช้างเฮากะ เดี๋ยวแดดลีได้พี่น้องเลย โอ้ย กำลังแบก ไม้อัดทวนว่าซั่นเนาะ อืม ไปเยี่ยมยามเบิ่งปุ่งก่อนพี่น้องเลย
นี่เป็นตัวยาวเลยนะ
เอาเฮ็ดห้องน้ำสร้างเพิ่นกัน สิได้ห้องน้ำ สิได้ห้องน้ำอยู่แล้วบ่เออบ่แม่น สิได้ห้องน้ำใช้แล้วเนาะ
โดย
สวัสดีน้องมีน้องไม้
โดย
เนาะ อ่าสวัสดีทั้งแม่ปุ้งี
สบายด
โอ้แม่นแม่ปุ้งแล้วเนาะ
อืมแม่ลูกอ่อน <chuckles>
แม่ลูกอ่อนแล้วบาดนี้
โดย
ได้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ป้าโธ่
โดยอยู่ดีมีแรงอยู่
มาบัดนี้เนาะ น้ำก็มี
โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าได้บาดนี้
ปลูกได้แล้ว
กำลังของน้ำอีกบาดนี้เนาะ
โดย
โอ้ดีใจในมันหลาย
โดย
อ๋อรุ่นนำกันแต่พุ่นเนาะแต่รุ่นลูกออก
แม่น <chuckles> รุ่นรุ่นลูกอ่อนนี่โดนแรงอีหลีได้ว่ะ <chuckles>
อ่า เนาะอืมผู้นอนแล้วคนน้อยก็ได้
โดย
อ่า เอาเอาซะดีมุกดีใจน้ำเนาะ มาวันนี้ก็มีทั้ง
โดย
อ่าดินอยู่บาดนี้เนาะมาวันห้องน้ำบาดนี้เนาะ
โดย
อ่าดีใจน้ำไม่ลายบ่คิดว่าเจ้าสิได้ซ้ำนี้ได้พี่น้องนะรุ่นมาตลอดวนกะโอ้ย
โดยแม่น แต่คนก็ยังบ่คิดได้ว่าสิมาฮอด
ช่วง เนาะ อืม
จุดนี้ว่าซั้นซะ แต่ละมื้อก็ยังแนมอยู่ โอ้ ว่ะ คือ
หมู่ไปเบิดเลยเนาะ
แม่น แล้วก็แนมเบิ่ง เอ้า บ่แม่นเราฝันอยู่บ่แบบเราได้แบบที่เราบ่เคยได้หั้นนะบ่บุญบัดนี้เรามาได้หั้นนะ
อืม โดยโดย โดย
นี่ก็คิดว่า เอ้า คันว่าฝันก็บ่อยากตื่นพู้นแหล้ว คันว่า <chuckles>
<laughs> เอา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  อ่านี่มุกดีใจนำมาบุญกันเนาะมาเยี่ยมมายามมันนี่ก็โอ้บ่มีแนวฝากมาต้อนซ้ำพี่น้องเลยเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
มื้อหน้าเด้อติดหนี้ไว้
โดย
<laughs> อ่ามีแต่อำลอยมาให้ทั้งสร้างเพิ่นเนาะให้เพิ่นมีแฮงเฮ็ดห้องน้ำให้เนาะ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามให้ทั้งเฮือนน้องหมู่เพิ่นเนาะ
โดย
สูงจนเทินหมู่ทั้งเฮือนน้องสาวก็ได้เนาะ
แม่น
งามอีกพี่น้องเอ้ยแนมไปก็
งาม
โอ้แยงอยู่แล้วผู้เพิ่นเอื้อยก็เนาะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดสูงดีเนาะมันแบบว่า
แม่นพอได้แบบมันเย็น
เย็นดีได้พี่น้องเอ้ย อ่าติดแว่นกระจกอีกพี่ งามๆติดไม้เชลล่าอีกต่างหากเนาะ
โดย
คือมันนี่เย็นได้
บ่บ่คือไผเลย <chuckles>
บ่คือไผเลย
แม่น
ยืนหนึ่งในพ้นซิมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น บ่คือไผ
แม่นแม่นแม่น อ่า พระชายวุ้นกลับไปไว้มาไว้ได้บัดนี้เด้อสิไปเวียกทางอื่นก่อนเนาะ
โดย ขอบใจหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายามโดย
โดย เบิ่งเบิ่งก่อนเอา
เดินทางปลอดภัย
เงินไปไปตาซื้อขนมก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เงินก็บ่หลายบ่ต้นโตเป็นเงินแสนกว่ากีบพี่น้องเอ้ย อืม ต้นมะโตขาวดีได้นี่เนาะเอาไว้เพิ่น
โดยขอบใจหลายเด้อ
ซื้อนมให้ลูกเด้อ อ่า ไปไกลไปหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขอเงินเมียมามีแต่ห้าแสนกีบ เบิดแล้ว
แต่ว่าขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง
เสียก็ห้องน่ะเสียแล้วเท่านั้นไปเสียโปนนี่มื้อมาฮื้อสิไปอีกนี่
แม่นวะ
ขอเมียไปเสียอีกมื้อนี้ก็ได้ มื้อวันพุธเนาะสิได้เดินทางขึ้นเซโปนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้
โด
อ เดินทางปลอดภัย
เป็นหยังโดยโดยโดยเราก็เด้อแม่บุญเด้ออยู่ดีไม่แห้งสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาเอาดีใจน้ำโดดีใจน้ำแม่ปุ้งเพิ่นได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีตั้งหลายทางเนาะเข้ามาสดสวย ในหมู่บ้านโพนซิมที่ดิฉันหรือว่าหมู่บ้านกกมะกะทันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย อ่าไปชาวคนก็จะขออนุญาต จบคลิปลาพี่ลาน้องเพียงสำนี้ก่อนถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันรับชมเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม ไป พี่น้องโอ้ยฮ้อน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  สี่สิบองศาสี่สิบสององศา วันนี้พี่น้องเอ้ย ไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธเดินทางขึ้นเซโปนพี่น้อง